มาฮะอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งครับ ข้อมูลชุดหนึ่งเนี่ยมียี่สิบจำนวน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ แปดจุดสอง ครับผมอ่าบอก x bar มาแล้วนี่ เดี๋ยวพี่เขียนให้นะ n เท่ากับยี่สิบ x bar เท่ากับ แปดจุดสอง ครับ โจทย์ต้องการหาผลบวกของข้อมูลมีเท่าไหร่ครับต้องการหาซิกมา x ครับ อ่ะคิดไงฮะ คิดไงครับผม
เออ อืม
ย้อนกลับไปดู screenshot ที่พี่เพิ่งส่งให้ฮะ
ครับ
อ่ะพี่เปิดให้ก็ได้ อ่ะคิดไงครับ เห็นเห็นอะไรอยู่ตรงหน้า screenshot นี้เลย เห็นอะไรไหมฮะคิดไงฮะ <laughs> ใบขนาดนี้ละคิดไงฮะ ดูสัญลักษณ์สิฮะ
สูตรยังงงๆอยู่ครับมันมองไม่ค่อยออกว่ามันจะสื่ออะไร
เอา เห็นซิกมา xi ไหมเห็นซิกมา x ไหม
ครับ
เห็น x bar ไหม
เห็นครับ
เห็น n ไหม
เห็นครับ
เออมีครบยัง มีครบแล้วนี่
ไอคืออะไร
i ก็คือจำนวนเป็นสัญลักษณ์ไม่ต้องสนใจก็ได้นะตอนนี้ สูตรก็คือ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n โอเคไหม
ไม่คือผมรู้สูตรอยู่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไง
โอเค
มันไม่มีให้ขนาดนี้อะ
โอเค ผมก็แทนแต่ละตัวไง คือ sigma x ตัวนี้เป็นการเขียนย่อถ้าเขียนเต็มมันต้องเขียนว่า sigma x i i เท่ากับหนึ่งถึง n อันนี้โอเคไหม
ครับ
อ่าเพราะนั้นไม่ต้องสับสนว่า sigma x i i คืออะไร <laughs> i ก็คือจำนวนข้อมูลตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามจนถึงตัวที่ยี่สิบนะฮะ เพราะนั้นก็แทนค่าสูตรเลยน้อง x bar เท่าไหร่ครับ x bar เท่าไหร่ฮะ ดูสีแดงดูสีแดง x bar เท่าไหร่ครับ
อะไรนะครับ
x bar เท่าไหร่ฮะดูสีแดงครับดูสีแดง
แปดจุดสอง
ดี อ่า n เท่าไหร่ครับ n
ยี่สิบครับ
แก้สมการสิครับ เพราะนั้น ซิกมา x มีค่าเท่าไหร่ครับ ถูกไหมฮะ
ครับ
คำตอบคือ
ร้อยหกสิบสี่ครับ
จบนะ งงตรงไหน หายงงยัง งงตรงไหนบอกมาเดี๋ยวเคลียร์ให้
ก็ผมนึกว่าต้องหาทั้งหมดว่าตัว A มันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่แบบว่าเลขรวม
อ้าวโจทย์ไม่ได้ถามเลขอะไรบ้างโจทย์ถามอะไรอ่านอ่านคำถามโจทย์อีกที อ่านโจทย์อีกทีอ่านโจทย์ อ่านโจทย์ให้ฟังหน่อย
ข้อ
เฮ้ยไม่ไม่ดับไม่ดับ น้องฮะไม่ดับ ทำไมดับได้ ไม่ดับไม่ดับ เปิดยัง อ่ะเปิดละ
ข้อมูลชุดหนึ่งมีจำนวนยี่สิบจำนวน ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ แปดจุดสอง ผลบวกของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าไหร่
เขาถามหาอะไรครับ
ผลบวกของข้อมูลชุดนี้ครับ
ดีมากครับ ผลบวกของข้อมูลชุดนี้คือ นี่ไงใช่ป่ะ เนี่ย แปลว่าผลบวกของข้อมูลชุดนี้ โอเคไหม ทีนี้โอเคยัง ไม่ได้ให้หาแต่ละตัว นะครับ ไม่ได้ให้หาแต่ละตัวแต่ให้หาผลบวกของข้อมูลชุดนี้ก็คือ ซิกมา x โอเคเราอาจจะงงเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมล่ะอืม นะฮะ ซิกมา x เนี่ยตัวเต็มก็คือซิกมา xi นะครับเดี๋ยวเขียนให้ เนี่ยตัวเต็มคือตัวนี้ ซึ่งความหมายของตัวนี้คือ x ตัวที่หนึ่ง บวก x ตัวที่สอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง x ตัวที่ยี่สิบ รู้ได้ไงว่าต้องบวกถึงตัวที่ยี่สิบ ช่วยบอกหน่อยรู้ได้ไงว่าต้องบวกถึงตัวที่ยี่สิบ
อะไรครับ
รู้ได้ยังไงว่าต้องบวกถึงตัวที่ยี่สิบฮะ
ไม่แน่ใจ
อ่ะเห็นยัง m มันเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
เออมันมียี่สิบตัวก็ต้องบวกถึงยี่สิบเท่านั้นเอง โอเคยัง
ครับ
อืมเท่านี้ นะฮะ